เราไปทำพิธีนะครับบุญข้าวประดับดิน เอาน้ำ น้ำยาเลยบ่
เดี๋ยวนี่ เออเบื้องใหญ่ๆกว้างกว้าง
<laughs> ตัวทางหมู
เปิดบ้องใหญ่ๆตัว
เอาซื้อไว้
บ้องใหญ่ๆค่ะ
ฟันซื้อไว้ฟัน
เฮ้ย ยายออกไปนี่
อืม บุญข้าวประดับดินนะครับ ผู้ใดเป็นคนอีสานคงจะรู้เนาะครับประเพณีนี้เนาะครับ <laughs>
ผู้ใดสิได้กอกยามา
ไป
มันกินเขาวอิ่มผุนตัวเขายังสิสูบ
คือพร้อมกินพร้อม
นี่มาสูบยาเขากินเขาวน้ำจังไดฮะวะ
<laughs>
เออจับโลดจับโลด จ้าจ้า เออ เอา
นะครับ หลังจากที่พาพี่น้องนะครับ ไปเบิงบรรยากาศเนาะครับ บุญข้าวประดับดินนะครับ ของทางของทางภาคอีสานเนาะครับเนาะ ภาคอื่นจะมีคือกันบ่อันนี้ผมก็บ่รู้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาฟังตัวเลขของตาสุดเนาะครับ ว่าตาสุดสิเน้นสิย้ำตัวใดหรือจั่งใดเนาะครับก็พิจารณาเอาเนาะครับ แต่ว่าแนวทางของตาสุดก็เข้าดีนะครับ เดินดีนะครับ ไปตามรับชมรับฟังงวดวันที่นะครับ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปเลยครับผม ผู้ใดเข้ามาแล้วเนาะครับก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากนำด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมเนาะครับเนาะ ไปครับ
ไปเรื่องเลือดเนาะ
ฟังพอสุดเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ
ก็ถือมาเรื่อยๆจนแล้วยังแม่ไว้เห็นไหมใหญ่มอง
เนาะ
ถือว่าอันถือมาตลอดได้หลักสิบ
ค่ะ
บัดใหญ่มอง
มันนั่งในระบบ
มันนั่งได้อยู่
เอา
โอ้ย
วิ่งวิ่งห้ากับหกสิค่ะ
บ่ไทยก็เอาลงกับใครเนาะ
เอา
เขียนเอาลงกับใคร
ค่ะ
เขียนค่ะทั้งเขียนทั้งเขียน
หาบอกละ
ค่ะ
ทั้งถ่าย
หาศูนย์หาสองนั่นจะมากดอก
ค่ะ
ปันกันพวกเอฟซีเอาไปหลับบ่มักมักตัวใดก็ยังเอานะอยู่หัน
อ๋อพอรักหานี่ฮะรักหานี่ฮะ
ก็ พอตัดออกมาแล้วสองตัวธรรมดามจะเก้าตัวเนาะ
ค่ะ
ตัดออกไปแล้ว
ค่ะ
ลักหก
รักหก
ก็ขึ้นเน้นหากับหก
หกยัง
ก็หกศูนย์หกหนึ่งนี่ละด้วยกันนี่ละ
หกศูนย์
วิ่งห้ากับหก
หกหนึ่ง
หกสามหกสี่
หกสามหกสี่
หกแปดหกเก้า
หกแปดหกเก้า
เท่านั้นละ
ค่ะให้วิ่งหากับหกเนาะ
ยังไงก็หกบน
แต่ผู้ใดมีตัวใดจับคู่ตัวใดก็จับเอาเอง
ข้างล่างกับศูนย์กับเก้า
มันบอก
ข้างล่างกับเสียวล่างน้ำ
ฟันดีบ่ค่ะตา
ดีความที่ถือว่าอะไรเงี้ย
ฟันดีเนาะ ว่าสิถือแล้วเหรอเนาะ
ล่าง
แต่ว่าแรกสีมีเก้าโอ้สีมีศูนย์แน่นอนล่ะเล็กล่างคิดว่า
เหล็กรางมีศูนย์แน่นอนเนาะค่ะ
กันเก้ามากๆตรงศูนย์มากแท้
ศูนย์กับเก้า
เก้าจะไปบนไปติดตัวหกตัวหากับพระจัก
ค่ะ
ค่ะ
จับคู่ค่ะตา
เหล็กล่างค่ะ
ศูนย์
พระครูบอก
ค่ะ
สองศูนย์ สองหกสองห้าสองเจ็ด สี่ตัวพอดี
สอง
มากกันยังเอา
ศูนย์สอง
ใช่อีก
เออ
บอแมน
ศูนย์สี่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
กลางอย่างเดียว
โอ้สวยเนาะ
คือจะบนบ่บนดอกล่ะ
ค่ะ
ล่างเนาะครับเนาะ
มันมันกลับกันอยู่นี่
สุดล่าง
ศูนย์ห้าห้าศูนย์มัน
ก็คือแยกให้ไปเลยเนาะตาเนาะ
กลับกันเนี่ยก็เนี่ยคือเก้านั่นละ
เลขล่างเลขบนเลย
ค่ะ เก้าเดตา
เก้า เก้าก็มีเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก
เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก
เออนี่ละท่านี่ละ
อ๋อ
ล้าง
ค่ะ
สุดล่างพอสุดเนาะครับเนาะ
ล่างเฉพาะเนาะ
อืม ล้างเฉพาะ
อันนี้เจาะล่างโดยเฉพาะนะคะ
เข้ากันมากลับกันยังกลับเอาเด้อ
บนหากับหกเนาะ
กันไปหอดคนเราก็เอฟซีว่าอยากกลับก็กลับเอานะ
อ๋อกลับเอาค่ะ
ล้าง อืมมักศูนย์สองก็กลับมักหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็กลับ ไปที่เก้าห้า
ค่ะ
ว่ามันจะออกว่ามันจะออก เก้าห้าห้าเก้าหล่นแล้วลางเกิดว่าอย่าง
ค่ะแต่งามไม่เข้าหาเนาะ
เน้นเน้นแล้วนะครับเนาะ
ละ
งามเด่นเด่นเด่นเนี่ยเนี่ยตัวไหนค่ะ
วิ่งเด่นมันนะที่จริงก็หกคือละตัวแน่ๆนี่ก็ได้
นี่บอกหกสิ
อ่า
หกกับหานั่นละ
มันก็หานั่นละ
ค่ะ
หมายว่าเด่นเหมือนละ เพราะมันจะไปทางหกกับจัก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจะมีตัวหนึ่งให้ได้ละวะ
เนาะ
แต่เคยวิ่งมาแต่ละสองตัว หน้าตัวหนึ่งจะได้ละวะ
ค่ะ ถ้าเราพูดได้มากศูนย์เนาะ จะจับคู่เอาไปอยากศูนย์หนึ่งหอดศูนย์เก้าได้ก็พอศูนย์เพิ่งจะจับให้อยู่ที่สองศูนย์
ก็ จับให้ก็
ศูนย์สี่
ตัดออกมาได้นี่สิละ
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดตัดออกมาให้เราเรือนหน่อยโต แล้วก็รักเก้าผู้ใดมากรักเก้ากันรูดตั้งแต่ศูนย์เก้าศูนย์ถึงเก้าแปดเก้าเก้าแต่ว่าเพิ่งจะจับให้เก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าหก
ว่ามันคัดมาได้ยังสิละ
ค่ะ
ซุ่มยั่งนี่ละคัดคัดออกมาแล้วลาง
อันนี้เลขล่างนะคะเนาะ
อืม
ตัด
ไม่ใช่
งาม
ล่างนะคะ
กับนั่นก็ไม่ใช่จะกลับเท่านั้น
งามเลย หนูก็มักศูนย์น้ำตายอยู่เด้ว่านี่ มักศูนย์น้ำอยู่เด้
ความจิตศูนย์ทั้ง บนทั้งล่างหมดแล้วคิดว่าสามศูนย์ยังว่าเอา
นั่นบ่
แต่ว่า เดือนกาวมักเอารอด
ค่ะมักมักนี่
ว่าแต่ว่าวางหันแต่ว่าจะมักตัวใด
ศูนย์หนึ่งสิไหม
จับไว้ให้นี่ มาถือใจถ้าไปจับเอาไม้ก็ได้
ค่ะ
ผู้ใดฝันพ่อฝันเกี่ยวเนาะครับเนาะถือนี่ตัวมักอยู่กับห้องพอสุดกะ
เออ ละ เออ มามัก
จัดไปเนาะครับบ่มากะพานเนาะครับเนาะ
มามักกับพานมันเป็นแนวทางเบิ้งไปซื้อ
ค่ะ
ใส่
อ่าเป็นแนวทางเบิ้งไปซื้อ
เอาครับผมก็ตามนี้แล้วครับ
ค่ะ
ใส่
แนวทางของตาสุดนะครับ
วิจารณญาณในการรับชมรับฟังน้ำเนาะครับสนับสนุนรัฐบาลครับผม
งวดประจำวันที่ สิบหก
บนก็วิ่งหานะคะเนาะหา
กันยายนนะครับ
งวดก้าน
สองพัน
ศูนย์
โอ้
ห้าร้อยหกสิบห้า
หาสองหาสามหาสี่หาแปด
งวดก้อนมันก็ได้ทั้งบนทั้ง
ของตาสุด
หาเก้า
ล่างนี่ดิ
หรือพ่อสุดนะครับ
แม่นบ่ค่ะ
งวดก่อนเนาะ
งวดแปดสามกับงวดที่สอง
ก็ เอาไปพิจารณานะครับ
ค่ะ
แนวทางของพ่อ
งวดไปหันกระถือทั้งบนทั้งล่างฝากไปหันอีกที่หนึ่งที่
เข้าดีนะครับ มาตลอดนะครับ
ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างนี่ก็ได้
ค่ะ
คลิปนี้ขวัญฟ้าก็ฝากไว้เ
ไม่จะเขาดีอยู่เนาะ
กันเบิ้งความเก่าวะ
พียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ก็คือได้เลขชุดนี้มากกับฟันดีเนาะตาเนาะ
ให้ขวัญฟ้าพาโชคในเด้อครับเด้อนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหากับว่าน้ำตายอยู่
เขาไปเพิ่งเมืองเตีย
หกก็มักย่ำอยู่หก
เมืองเตียเอฟซีหมู่คน
อ๋อครับผม
ค่ะ
เมืองเตียซุ่มเขาเจ้าติดตามเมืองเตียเขาเจ้ามัก
ฝาก